สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับน็อต เค สิบสาม นะครับ ความหล่อไม่เท่าไหร่ ความเร้าใจสุดปลายติ่งนะฮะ คอนเซปต์ของผมนะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยละกันนะครับกับ เค สิบสาม นะฮะ อันนี้มีเพลงมาฝากกันเพลงหนึ่งนะครับ เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรักและจิตใจ ชั่วนิรันดร์ เก็บใจของฉันไว้ให้นานและจะนานจวบจนการเวลาล่มสลายก็เพราะฉันนั้นมีเธอใจฉันนั้นมีเธอ ชั่วนิรันดร์ ยังไงก็โหวตกันเข้ามาเยอะแล้วกันนะฮะ เค สิบสาม นะครับขอบคุณมากครับ